ำเนี่ยโหเมนูแต่ละเมนูฝ่าเราจะ เอาเปลือกออกได้นะ มันก็จะใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ค่อยชอบซื้อกระเทียมไทยเท่าไหร่ แต่กระเทียมไทยมันอร่อย เวลาทำทอดกระเทียมเนี้ย ใช้กระเทียมไทยอร่อย มันมีเขาเรียกอะไรนะมันหอมเปลือก เปลือกกระเทียมอ่อนๆนะเนาะ ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ล ขอบคุณ thank you so much นะคะ thank you thank you ค่ะ I love you I cannot speak English นะคะ แมวยิ้มสวัสดีค่ะ ฮัลโหลเอ่อคุณลาล่า อ๋อคุณลาล่าขอบคุณนะคะ ใครว่างๆก็ไปทักทายกันได้นะคะเข้าไป ได้ทุกบ้านเลยนะคะคุณลาล่าเขาก็อันนี้เป็นบ้านใหม่อีกบ้านหนึ่งมั้ง เก๋ก็ นานๆจะเข้าไปสักทีก็ไม่ค่อยได้เข้าไป <laughs> ตอนแรกๆอ่ะจริงๆเก๋ไม่ค่อยรู้หรอกพอมาตอนหลังอ๋อคุณลาล่าก็คือ บ้านแม่น้องท็อปนี่เอง ตอนแรกเก๋ไม่รู้ ต้องกราบขอโทษขออภัยเดี๋ยวนะคะเข้าเครื่องนี้ใหม่มันไม่วิ่งหรือว่าไม่มีคนพิมพ์ <laughs> น้องปอยเต้คุณกิติยาขอบคุณนะคะพี่เปิ้ลก็นอนหลับไปแล้วมั้งเนี่ยนี่นะคะเดี๋ยวเรามาตำ ตำ พริก กระเทียมพริกนะคะเตรียมตำกระเทียมพริกนะคะ กระเทียมพริก ผัดพริกนะคะผัดเผ็ด กินเอ่อมองปลาไปก่อนนะคะ มองปลาไปก่อนนะคะ มองสมิงปลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำแป๊บนึงตำอีกแล้ว <laughs> เราจะมาตำทุกวันไม่ได้นะคุณเก๋ เราก็ชอบเมนูไอ้ตำๆอย่างนี้ด้วยนะ คุณเก๋เธอเธอจะมาตำอย่างนี้ทุกวันไม่ได้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องดายายเล็กนะคะเอสพีพรพรป้าดมนะคะป้าดม บิ๊กโบน้องเอ็มแมวเอ่อสีนวลแมวจรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สงสัย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะเดี๋ยวตำพริกแป๊บหนึ่ง ตำพริกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว <laughs> เสียงเสียงจานมันดังก้องแข้งก้องแข้งเป็นเสียงดนตรีนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะคุณลาล่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์อันนี้ใส่พริกสักกี่เม็ดเนี่ย หกเม็ด เอาหกเม็ดพอเดี๋ยว มันจะเผ็ดปะเอาอีกเจ็ดเม็ด พอละ พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณนะคะ ผัดพริกผัดเผ็ดเนี่ยก็จะออก เอ่อเผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ จะออกเผ็ดเผ็ดหน่อย แล้วก็มีรสชาติหวานหวานเค็มเค็มนัวนัวอร่อยมากแซ่บแซ่บ ใคร เอ่อมาทำแบบเก๋ก็ได้นะคะ สูตรเนี้ยอร่อย สูตรบ้านเก๋เก๋ อร่อยตลอดเลยยายเก๋บอกว่า นะ ป้าดมบอกน้องเก๋เขาจะบอกว่าอร่อยตลอดเลย จริงๆ อร่อยค่ะแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แซ่บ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  เสร็จแล้วมาค่ะ เรามานี่ปลา <laughs> ร้อนเลยระวางไว้ที่วางไว้ที่หม้อตรงนี้ <laughs> มันร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาปลาออกมา แล้วเราเอาน้ำมันออกนะคะ น้ำมันออกสักน้อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันในนี้มันเป็นน้ำมันที่เราทอดปลาเนาะ ที่เราทอดปลามันก็จะร้อน เดี๋ยวขอหยิบนี่นะ <laughs> เอาไปวางไว้นานมันร้อน <laughs> มันร้อนนะคะ โอ้ย นี่นะคะ ปลา ปลาดุกนะคะ แล้วก็ปลาเค็มนะคะ ปลาดุกทอดแล้วปลาเค็มนะคะ เดี๋ยวเราตักน้ำมันในหม้อออกสักหน่อยนะคะ น้ำมันมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอวิทย์เอาน้ำ <laughs> เอาน้ำมันออกแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณ